จริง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 
คลุกน้ำอะไรคะลูก อันนี้เขาเรียกว่าน้ำอะไรลูก
น้ำส้มสายชู
ครับคลุกแล้วไปคลุกกับอะไรคะลูก
ไปคลุกกับ
เกลือ
เกลือ
คลุกให้ทั่วไหมครับ
อะไรนะ
คลุกให้ทั่วไหมครับ
ทั่วครับ
ครับคลุกเลยครับ
เอานี้มารวมกัน แล้วเราก็ค่อยคลุก จะได้ ให้คลุกได้